การแสดงชุดที่ แปด ฟ้อนมหาไซ ประวัติการแสดง ฟ้อนมหาไซ เป็นการแสดงฟ้อนรำอีกชุดหนึ่ง ที่มาจากการขับลำมหาไซ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากแขวงคำม่วน เมืองมหาไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่กองแสง ป้องพิมพ์คำ ครูโรงเรียนศิลปะแห่งชาติลาว ได้ประดิษฐ์ท่ารำประกอบการขับลำมหาไซ ได้ทำการบันทึกเทปการแสดงชุดนี้ไว้ เมื่อคราวไปเยี่ยมศูนย์อพยพลาว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยในเนื้อหาคำร้อง มีการพรรณนาถึงการเกี้ยวพาราสีของชายหนุ่มและหญิงสาว ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขง และความเป็นอยู่ของประชากรแถบภาคอีสาน อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์ยอดยิ่งราชตั้งใจ อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตติยาโกมินทรชาติ แสดงโดย นายนพรัตน์พลดงนอก นางสาวสุริตาวิประทุม
โอ้ยน้อ มหาไซโอ้ยเยี่ยมเอ่ย จังมันดีใจแท้ เต็มสวงนอสมซื่นเห็นซุ่มเฮา พี่น้องสบายบ้างผู้สุข โอ้ยคำเอ่ยไปบ่นอไปน้ำนอง โอ้ยน้ำนองเมืองไทยงามเยี่ยมยอดดินดอนปอดนอปากน้ำโค้งกวงแม่นาที คิงกลมคนงามเอ้ยมหาไซโอ้ยเยี่ยมเอ้ย โอ้ยคำเอ้ยไปเบิ่งสาวอีสานพุ่น อีสานพุ่นผลิตผลดังใจแท้การทำนาแม่นก่อสร้างแปลงบ้านอยู่จังได้ โอ้ยสายเอ้ยคันไอไปนอน้ำนอง โอ้ยน้ำนองข้าเหือแพ้บ่ให้จางข้าเหือบินบ่ให้ใจ เฮียมสิพาแม่นหม่อมอายไปขี่สร้างห่วมพะนางไปบ่คนงามเอ้ย ใส่เอ้ยเยี่ยมเอ้ย โอ้ยคำเอ้ยเฮาส่วนกันก็นานแล้ว โอ้ยนานแล้วบ่เห็นสายอายถามข่าวหรือตีนางว่าขี้หาย หูข้างห ยตนอายจึงบ่มองโตน้องน้อยเอ๋ยมหาไซโอ้ยเยี่ยมเอ๋ย โอ้ยสายเอ้ยนางพอแถมมันพรแก้ว โอ้ยพรแก้วพรใสอันยิ่งใหญ่ ขอให้พง พี่น้องจงยืนมันผู้สุคน ขอลาลงลานา